อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการผู้ออกแบบชีวิตนะคะ วันนี้เราได้มาสัมภาษณ์พูดคุยกับพระอาจารย์ท่านที่สร้างบารมีชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงค่ะ
ครับเราได้รับความเมตตาจากพระมหาแทนอิทธินทชโยนะครับเรียนธรรมสี่ประโยคนะครับจาก บวชอุทิศชีวิตนะครับประจำปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับนมัสการอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับเจริญพรครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็เมื่อเบรกที่แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับสำหรับการที่ได้ไวยากรณ์แล้วสอบหนึ่ง สองแล้วสามแล้ว
ครับ
นะครับวันที่มุทิตาเป็นยังไงครับแล้ววันที่รับผลประกาศผลสอบก่อนครับ
อ่า
เป็นยังไงบ้าง
วันที่ประกาศผลสอบนะครับก็สามเณรทุกรูปครับจะมารวมกันครับอยู่ที่ที่เดียวนะครับ
อ๋อที่ไหนคะ
ครับ
แล้วก็ที่หน้าธุรการสามเณรครับ
โอ
อ๋อ
้
แล้วก็จะมีรายชื่อส่งมาครับ ตอนแรกจะเป็นประโยคสูงนะครับประกาศออก
ถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสดออกทีวีครับ
อ่าค่ะ
โอ้ครับ
แล้วก็ของประโยคปทต่ำลงมาจะเป็นช่วงเย็นถึงค่ำครับ ก็จะรอในกุฏิกันบางคนก็มารอที่หน้าธุรการครับ พอชื่อออกมาปุ๊บก็เฮ้
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นมั่นใจไหมครับว่าต้องผ่าน
ก็ ประมาณห้าสิบห้าสิบเหมือนกัน
สอบกี่ครั้งครับปปสามนี้กี่ครั้งฮะ
ปสามนี่ประมาณ ปีที่สามผ่านครับ
ปีที่สามถึงจะผ่านอ๋อ
โอ้โห
ก็
ค่ะ
ค่อนข้างจะเป็นปู่เหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> ต้องถือว่ายากมากใช่ไหมครับ
ครับยากมากครับ
แล้วพอ ประสบการณ์ถึงสามครั้งเนี้ยหัวใจของบาลีคืออะไรครับ
ครับก็คือไวยากรณ์ครับกับความขยัน
อืม
โอ้
พูดง่ายๆคือต้องมีความเพียรครับต้องสู้
อืม
นั่นแสดงว่าที่คุณครูไม่ใหญ่ท่านมีดำริให้ท่องไวยากรณ์ให้ได้ทั้งเล่มเนี่ย ก็คือเอามาเป็นหัวใจในการสอบบาลี
ใช่
ผ่าน
ครับ
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะแล้วพอฟังประกาศผลสอบแล้วตื่นเต้นดีใจ แล้วก็ได้บอกกับโยมพ่อโยมแม่ที่บ้านไหมคะ
อ๋อได้บอกครับตอน ถ้าเกิดสอบได้ไปเรียนทำสามประโยคนี้เขาจะเรียกว่ามหาครับ
อ๋
มหา
มานะ
อ
ถ้าเกิดเป็นสามเณรก็สามเณรแล้วก็ลงท้ายด้วยปริญญาครับ
อ๋อ
โอ้สามเณรปริญญา
คือแบบ ตอนนั้นคือทุกคนที่เรียนอยู่ชั้นเดียวกันใฝ่ฝันมากว่าเราต้องสอบได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นความภาคภูมิใจของหลวงพ่อและอ่าโยมพ่อโยมแม่เราอย่างนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะได้แบบยืดยืดอยู่ในหมู่คณะด้วยในห้อง
ครับ
<laughs>
เดียวกัน
ใช่ครับเพราะว่ารุ่นพี่แต่ละคนนี้ก็โอ้โหสอบผ่านหมดแล้วเป็นมหาหมดแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอเราสอบผ่านปุ๊บเราก็ดีใจครับโทร โทรไปบอกตอนนั้นแล้วผลประกาศปุ๊บโทรบอกเลย
อืม
โยมพ่อครับผมสอบผ่านนะครับอ่าสามประโยคแล้ว
เออ
อ่าโทรไปบอกโยมยายโยมยายก็บอกว่าโอ้ท่านมหาดีใจด้วยนะ
ค่ะ โอ
โอ้
อ่า
้ยายปลื้ม
แล้วต้องไปรับพัดที่ไหนครับพระอาจารย์
อ๋อที่วัด เออปฐมเจดีย์ครับ
อ
อืืม
มเป็นไงฮะบรรยากาศของการไปรับพัดตอนนั้น
อืมสึก
ต้องบอกว่าเป็นสามเณรแล้วก็ได้รับพัดประโยคสามเนี่ยเหมือนรับปริญญาเลยนะครับ
ครับก็ไปต่อแถวนั่งเก้าอี้ครับตอนนั้นก็แบบ ดีใจมากครับว่า นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ได้รับพัดของประโยคสาม
ครับ ครับ
และได้รับกับเออถ้าจำไม่ผิดนะครับได้รับจากสมเด็จพระสังฆราช
สมเด็จ โอ
อ๋อ นี่ตอน้เดินไปนี่เดินแบบยืดๆเลยไหมคะ
ก็ยืดยืดเลย
พอรับพัดมาแล้วโยมพ่อโยมยายก็มาถ่ายรูปมาด้วยไป
<laughs> ยิ่งยืดเลย
ครับ
ไปร่วมงานด้วยไหมครับ
ครับมาร่วมงานนะครับ
อืม
มาถ่ายรูปครับโยมพ่อก็ดีใจว่าโอ้โหปลื้มเนี่ยครั้งหนึ่งได้เห็นสมเด็จด้วยครับอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วได้กลับไปเยี่ยมที่บ้านบ้างไหมครับ
ก็ได้กลับครับก็นานๆไปทีครับแต่ว่าเป็นช่วงแรกสามเณรใหม่นี่สามสิบปีแรกนี่หมดสิทธิ์เลยครับ
หมดสิทธิ์
อืมห้ามกลับบ้าน
ครับ
ต้องโต
ต้องต้องเป็นสามเณรประจำเขาเรียกว่ามัชฌิมครับ
มาชิมก็ไปได้บ้าง
ครับ ไปได้บ้างครับขอกลับ ขอออกไปเยี่ยม
ค่ะ แต่เป็นสามเณรมัชฌิมนี่ต้องกี่ปีขึ้นไปอะคะ
ก็สามปีครับ
อ๋
สามปี
ครับ
อ แล้วทีนี้โยมพ่อโยมแม่นี่อนุญาต หรือว่าอนุโมทนาบุญให้สามเณรบวชต่อไปเรื่อยๆเลยเหรอคะ ตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ
ก็ครับก็บอกครับบอกว่า ถ้าเกิดอยู่ได้ก็อ่าก็ขออนุโมทนาบุญด้วยถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็อ่าเดี๋ยวมาปรึกษากันอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ
อืม นี่ขนาดแบบว่าท่านคงแบบว่าแล้วแต่พระอาจารย์จริงๆเพราะเป็นลูกคนเดียวด้วย
ลูกคนเดียวก็ค่อนข้างจะ ตามใจพอสมควรแล้ว
อืม
ครับ นี่นอกจากวันที่ไปรับพัด สิ่งที่น่าปลื้มปิติอีกงานหนึ่งก็คือการมุทิตาที่วัดพระธรรมกาย
อืม
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศตอนนั้นได้มีคนมาชื่นชมเป็นแสนเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ก็รู้สึกเดินแนวกลางแล้วซึ่งเราก็ไม่ไม่ไม่เคยเดินมาก่อนครับแนวกลาง
ค่ะ
ก็รู้สึกแบบเอออายๆนิดนึงครับเขิน
อ่
เขินๆเลยนะฮะ
ๆครับ
า
เพราะจริงๆเคยแบบเคยเป็นถือพัด
ค่ะ
มุทิตาองค์อื่นแต่นี่คือมีคนมามุทิตาเราเป็นยังไงฮะ
ครับ
เนาะ
รู้สึกว่าปลื้มมากแล้วแบบเดินแนวกลางแบบ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้เดินแล้วเงี้ยครับเราสอบผ่านแล้ว
อืม ครับ
อ่านำความภาคภูมิใจมาสู่วัดสู่หลวงพ่อครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีผ้าของขวัญครับรู้สึกตอนนั้นได้รับผ้าของขวัญนะครับ จะเป็นรูปพระพุทธเจ้าแล้วก็จะมีเลขสามครับ
อืม
อืมคือได้ประโยคสามก็จะมี
อ๋อ
ครับได้ประโยคสาม
เลขสาม ได้รับจากพระอาจารย์จากครูไม่ใหญ่ไหมครับ
ได้รับ อันนี้น่าจะหลวงพ่อทัตตาครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
คุณครูไม่เล็ก
ครูไม่เล็ก
ครับ
ค่ะ
ท่านว่าไงบ้างครับ
ก็จำเนื้อหาไม่ค่อยได้
<chuckles> ปลื้มไปปลื้มไง
แต่ที่บอก
ปลื้มปลื้มอยู่
ปลื้มเฮ้ยจริงๆตอนตอนตอนที่เป็นสามเณรสิ่งที่หลายๆรูปก็จะพูดถึงก็คือคุณครูไม่เล็ก
ครับ
จะไปเยี่ยมเยียนบ่อยๆอยากให้พระอาจารย์เล่าบรรยากาศตอนนั้นให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อ ก็ตอนนั้นท่านมาวันแรกก็งงๆอยู่ครับว่า หลวงพ่อมาหลวงพ่อมาก็ตื่นเต้นหมดแล้วก็ ก็วิ่งเข้าไปรับครับบอกว่าหลวงพ่อมาก็ท่านก็เชียร์ว่าอ่าตรงนี้ต้องแก้ไขนะลูกนะเสียง
อ่
อ่า
เข้มๆนะครับ
า
อ่าตรงนี้ต้องแก้นะ ไม่แก้ไม่ได้นะ
ค่ะ
แล้วท่านก็ขึ้นในกุฏิครับท่านว่ากุฏิร้อนท่านก็ อ่าถอด <laughs> ถอดจ๋าเพราะว่าข้างบนอ่ะความร้อนอ่ะจะขึ้นสูงที่สูงครับ
ถอดอะไร ค่ะ
โอ
ค่ะ
อ่าก็ต้องให้มันระบาย
้
แล้วก็ต้องค่อยๆเอาออกครับอ่าให้มันพอดีครับท่านก็ปรับกุฏิแล้วก็ข้างกุฏิให้บอกว่า แนวกุฏิน้ำต้อง slope อย่างเงี้ยครับท่านก็แนะนำวิธีครับ
อ
อ่าเพื่อืที่จะให้กุฏิน่าอยู่ครับ
ม อืมแล้วก็อยู่ดีขึ้น
อืม เห็นบอกว่าบางทีท่านก็จะแอบไปดูตอนสามเณรหลับกันแล้ว
ใช่ครับ
คุณครูไม่เล็กก็จะแอบไปดูลูกๆพอได้ยินอย่างนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับว่าโอ้หลวงพ่อนี่ท่านห่วงเรามากๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าโอ้โหอายุท่านก็ไม่ได้น้อยแล้วครับก็มาเยี่ยมมาเยียนสามเณรบ่อยๆครับ
ครับ
<laughs> ปลื้มเลย
ปลื้มเลยครับ
ค่ะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นตอนฤดูฝนหรือฤดูหนาวครับตอนที่แบบ
ครับ
ฝนตกหนักๆท่านก็มาครับท่านก็บางครั้งท่านก็เดินมาคนเดียวมารูปเดียว
ฮะ
มาดูสามเณร
อืม
ครับ
ฝนมันสาดเป็นไงบ้างลูกอะไรเงี้ยท่านก็ถามครับ
อืมอ่ะแล้วตอนฝนสาดสามเณรทำยังไงกันคะในกุฏิ
ครับ ก็หาอะไรมาปิด
อ๋อ
<laughs> เออ
ได้นอนไหมคะได้
ก็ได้นอนครับก็พออยู่ได้ครับ
อือหือ
บรรยากาศของความประทับใจตอนที่อยู่ตอนเป็นสามเณรนี่นะครับก็มีช่วงจังหวะสำคัญสำคัญหลายโครงการโดยเฉพาะช่วงน้ำท่วม
ครับ
เป็นยังไงครับอยากให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยฮะตอนนั้นยังเป็นสามเณรอยู่ใช่ไหมครับ
ครับถ้าเกิดจำไม่ผิดก็ปีแรกพอดีครับปีห้าสี่
ครับ
ค่ะ
อ่าก็ ตอนนั้นก็ตัวเล็กๆอยู่ครับ แล้วก็ต้องไปขนทรายครับเอาทรายเข้ากระสอบตอนนั้นก็คึกมากแล้วบอกว่ามาเป็นไงเป็นกัน
อ่า
<laughs>
เอาเอากระสอบมาเอาพ่วงมาตักทรายครับ
กลัวไหมครับเพราะว่ายังเป็นเด็กอยู่หรือว่าสนุก
อ๋อ
ตอนนั้นรู้สึกสนุกครับ
<laughs>
คือมีที่ไหนไปหมดเลยครับเขา
ไปหมด
ค่ะ
ครับรู้สึกรู้สึกชอบสนุกดีครับ
เลย
อ่า
ครับ
ได้ที่ที่สำคัญคือได้ออกนอกไซต์ครับ
อ๋อ
<laughs> นี่คือความสุขของสามเณร
เรียกว่าเรียกว่าได้ไปเปิดหูเปิดตา
<laughs> ใช่ ได้ไปเห็นโลกข้างนอกบ้างอ่าอ่ะแล้วตอนมาถึงในช่วงของการที่จะเตรียมตัวบวชพระบ้างอะค่ะว่าเออมีรู้สึกยังไงคะว่าเราจะได้เปลี่ยนสถานะจากสามเณรเป็นพระแล้วอะ
ครับ
และขั้นตอนเป็นยังไงครับว่า
ค่ะ
ก่อนก่อนที่จะเป็นสามเณรอายุต้องเท่าไหร่หรือว่าต้องได้ปริญญาธรรมที่เท่าไหร่ถึงจะบวชได้ไง
อืม
ก็ต้องบอกกันนะว่า พอเราขึ้นมาชิมปุ๊บมาแล้วก็จะมีชั้นนึงเรียกว่าเต็มหมวดครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเต็มหมวดหนึ่งเต็มหมวดสอง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
พออยู่เต็มหมวดสองปุ๊บก็จะเริ่ม เตรียมตัวเข้าที่จะอุปสมบทแล้วครับ
ครับ
อ๋อ
อ่าแล้วก็จะมีบทฝึกครับบอกว่าให้ดูแลน้องหัดดูแลน้องเล็กนะอ่าก็มี
อืม
การตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ๋อ
อ่าดูแลน้องหัดดูแลกันเองครับเขาเรียกว่าประมาณว่าพี่สอนน้องครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็เป็นคำที่หลวงพ่อก็เคยมอบให้ครับที่รุ่นพี่ๆเล่าให้ฟังครับบอกว่าพี่ต้องสอนน้องอะไรเงี้ยครับ
อื
สอนอะไรบ้างครับ
ม
ความเป็นอยู่ หรือว่าต้องสอนบาลี สอนอะไรบ้าง
ก็บาลีก็มีครับมีสอนบาลีแล้วก็มีพี่เณรเต็มบวชเนี่ยจะลงไปเป็นพี่เลี้ยงน้องเณรด้วยครับ
อ
อ่าไปสือนไปปลูกฝังถ่ายทอดประสบการณ์นะที่มีครับ
ม ครับ
อ๋อ
เป็นคณะกรรมการ
ในฐานะรุ่นพี่
ครับเสร็จแล้วก็จะเตรียมตัวครับก่อนจะอุปสมบทก็ต้องทำใจใสๆครับนั่งสมาธิอย่างเงี้ยครับ
นานไหมครับ
อืม
ก็นานครับก็ประมาณสองเดือนกว่าๆเกิดจำไม่ผิดครับ
อืม
คือต่อเนื่อง
คือนั่งสมาธิอย่างเดียวเลย
ก็นั่งสมาธิเข้าไปอยู่ในอาสมพุทธบุตรครับไปนั่ง
ครับ
อ๋อ
สมาธิครับ
ก็นั่งเช้าสายบ่ายค่ำ
อ๋อ
ครับก็
ตลอดต่อเนื่องเลย
นั่งตลอดเลยครับ
ครับ
อาเอ๊ะแล้วที่หมู่กุฏิสามเณรมีเกณฑ์ไหมคะว่าเอ่อการที่จะได้ไปอยู่เตรียมบวชหรือว่าการได้บวชอุทิศชีวิตเนี่ยต้องผ่านเกณฑ์อะไรบ้าง
หรือว่าต้องสอบต้องผ่านอะไรไหมฮะ
อา
บททดสอบอะไรไหมครับ
ก็ต้องประโยคสามขึ้นไปครับ
อืม
แล้วชีวิตความเป็นอยู่ก็ต้อง
แล้ว แล้วก็ต้องได้ครับคือต้องผ่านความพิจารณา
ได้
เห็นชอบ
ของพระอาจารย์ครับเห็นชอบของพระอาจารย์ว่าอ่าอันนี้คือก็ขึ้นตามลำดับชั้นเลยครับว่ารูปนี้ก็โอเคก็
จาก ฝึกตัวดีแล้ว
ฝึกตัวดีแล้วอ่าเหมาะสมที่จะอุปสมบทแล้วเงี้ยครับ
ครับ
อ๋อ
อืม ดีใจไหมครับ หลังจากที่ได้รับหมู่คณะ ได้เรียกว่าอะไรนะ เซ็นผ่านนะผ่านเกณฑ์ว่าจะต้องบวชแล้ว
ผ่านเกณฑ์ผ่านเกณฑ์ <chuckles>
อ๋อฟังครั้งแรก
หรือว่ายังอะไรอาวรณ์ชีวิตสามเณรอยู่
<chuckles>
ตอนแรกก็คิดอยู่ครับอืมตรงนี้น่าจะอยู่ต่ออีกหน่อยนึง <laughs>
<laughs>
เพราะว่าสามเณรก็ถือว่าเป็นชีวิตที่มีความสุขครับสนุกสนานบุญบันเทิงมาก
ครับ
แต่ว่าก็ดีใจมาที่จะได้บวชอุทิศชีวิตเพราะว่าจะได้ก้าวข้ามความสามเณรและเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยครับ
อ๋อ อื
ครับ
ม แล้วโยมพ่อโยมแม่ โยมป้าโยมยาย
อ๋อโยมพ่อแม่ก็ดีดีใจด้วยครับ
ค่ะ
อืม
กว่าจะผ่านมาก็รอมาครับรอมาตลอดเก้าปีครับ
อ๋อ โอ้โ
ครับ
กว่าจะขึ้นมาครับ
ฮ ค่ะ
ตอนนี้ต้องถือว่าโยมพ่อก็มาร่วมกิจกรรมกับวัดตลอดไหมครับ หลังจากที่พระอาจารย์
ก็ตลอดครับ ก็พูดว่าแทบจะมาทุกเดือนแล้วครับของอาทิตย์ต้นเดือน
เป็นผู้นำบุญหลักอะไรด้วยไหมครับ
อืม
หรือว่า
ก็ไม่ได้หลักครับก็
มามาเป็นสาธุชนปฏิบัติธรรมปกติทั่วไป
ก็ ครับมาเป็นสาธุชนมาปฏิบัติธรรมตามปกติครับ
อ
ครับ
โดยมีโยมป้าเป็นกัลยาณมิตรพามาครับ
ืม อื้อฮือ
ครับ
โยมป้านี่ก็แนะนำเหมือนกันครับแนะนำหลวงพี่เองว่าให้เรียนบาลีแนะนำที่นี่กันครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วความเป็นพระกับการที่เป็นสามเณรเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างที่หลวงพี่เอ่อรู้สึกบ้างไหมคะว่าความสุขในการเป็นพระเนี่ยมันมีมากกว่าตอนเป็นสามเณรไหมคะ
อ๋อ ก็มีมากกว่าครับ ก็รู้สึกว่าได้บุญครับ ถึงแม้สิกขาบทจะเยอะแต่ว่าทุกอย่างก็เป็นไปด้วยบุญครับ
อ๋อ
เราทำอะไรก็เป็นบุญหมดเลยครับ
โอ้โฮ
ทีนี้อยากให้พระอาจารย์ได้มีโอกาสเรียกว่าแนะนำน้องๆ
ค่ะ
สามเณรที่แบบจะมาเป็นสามเณรเตรียมบทหนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรหรือว่าเรามีเทคนิคอย่างไรบ้างสำหรับในการที่จะดำรงตัวนะครับอยู่ในพระพุทธศาสนาอย่างสง่างามแล้วก็เรียกว่าเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมนะครับ
ก็ต้องหาเวลานั่งสมาธิครับอ่าทบทวนตัวเองนะครับ
ครับ
อ่า เพื่อที่ไม่ให้ใจครับออกไปเที่ยวบ่อยครับ เพราะว่าใจนะครับ แค่แวบเดียวนะครับ ก็สามารถเที่ยวรอบโลกได้แล้ว
อืมใจซุกซนนะฮะ
อ๋อ
แต่ทุกคน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราควบคุมใจได้นะครับ
<chuckles>
เอาใจมาหยุดมานิ่งครับ อ่า ใจก็เป็นธาตุสำเร็จครับ อ่า อย่าง
ครับ
ค่ะ
ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้บอกไว้ครับ
อ๋อ
ครับ แล้วไปเตรียมบวชอยู่สองเดือนหรือสามเดือนนะสองเดือน
อ๋อ สองปี
สองปี
ครับ ปี ปีละขั้นครับ
ปีละขั้น
อ๋อ ก็จะเป็น ส สเต็ปไง ว่าเตรียมบวช
อืม
หนึ่ง เตรียมบวชสองแล้วก็บวชอุทิศชีวิตเลยอา
เตรียมบวชสอง พอพออนุมัติบวชได้ก็ไปนั่งสมาธิเต็มที่สองเดือน
ครับ
อ๋อ
วันบวชเป็นยังไงบ้างครับเป็นถือว่าปีนี้เป็นปีสำคัญด้วยแล้วก็เป็นปีพิเศษ
พิเศษค่ะ บวชอาสาฬหะ
เพราะปกติจะบวชวันวิสาขบูชาถูกไหมฮะ
ครับ
ปีนี้มาบวชเป็นอาสาฬหบูชา
ตอนแรกก็ ที่จริงก็บวชวันวิสาขบูชาครับ แต่เนื่องจากเทศกาลโควิดครับทำให้
โควิดใช่ไหมฮะ
<chuckles>
ครับผม
เราต้องหลีกให้โควิดก่อน
ก็ต้องหลีกทางก่อนครับ
ค่ะ
เราต้องอยู่ระยะห่างกับพระอุปัชฌาย์
<chuckles> แล้วบวช
แต่คราวนี้ก็มีกำลังใจมาครับ มีใครคนหนึ่งครับ ให้กำลังใจมาว่า
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนวันได้แต่อย่าเปลี่ยนใจ โ
อ๋
นี
อ้โห ฟังปุ๊
อ
่
บนี่ยิ้มเลยครับ ปลื้มปิติมาตอนนั้น
อ๋อ
ครับ เปลี่ยนวันได้แต่อย่าเปลี่ยนใจนะฮะ
ค่ะ
ครับ พอได้เข้าไปอุปสมบทแล้วครับ อื้อหือ ก้าวแรกรู้สึกว่ายิ้มไม่หยุดเลยครับ แบบ
อ
ในใจแบืบยิ้มมาแบบ
ม
โอ้โห วันนี้ที่รอคอย
อื้อฮือ
อืม
โอ้โหเก้ากว่าปีครับ น้ำตาจะร่วงตอนนั้น
ค่ะ อ๋อ ปลื้มเลย
<laughs>
<laughs> ปลื้มเลยครับ
ใช่ไหมคะ
แล้วเข้าไปนั่งครับ แบบทำสมาธิก็แบบ อื้อหือ นึกถึงภาพเก่าๆเป็นสามเณรที่ผ่านมาว่า โอ้โห นี่เราผ่านมาได้ไงเนี่ย โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่
โอ้
ก็นึกไปนึกย้อนไปครับ
ะ
โอ้โห บทฝึกที่ผ่านมาก็ โอ้โห ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้
อ๋อ
ครับผม
จากชีวิตตอนที่เป็นสามเณรตอนที่พระอาจารย์ระลึกอยู่ในอุโบสถเนี่ยครับภาพอะไรชัดเจนที่สุดครับแล้วก็ปลื้มที่สุดเลยครับ
<chuckles> อันนี้ก็อธิบายยากเหมือนกันครับ เพราะมีหลายอย่างครับ
ครับ
ค่ะ
ก็
ก็หลายอย่างอธิบายหลายอย่างเลยก็ได้ครับ
ก็
<laughs>
ก็อย่างเช่นบทฝึกครับ อย่างลงโทษเนี่ยแบบจำได้ว่าครั้งหนึ่งครับ ตั้งแถวทำวัดครับ
ค่ะ
แล้วมีแค่เพื่อนรูปหนึ่งครับ สายสองวิครับ
สอง
สองวิ
สองวินาทีครับ
วินาที อา
แล้ว ตอนนั้นเป็นพี่เนียนมาดูครับพี่เนียนว่าอ่ะนั้นเราก็เราสายสองวินะมีคนหนึ่งสายก็รับผิดชอบร่วมกันนะ เราวันนี้ก็งดทำวัดก่อนนะมากุศลวิวัฒน์กัน
อืม ทำอะไรคะกุศลวิวัฒน์
ทำกุศลวิวัฒน์
ครับก็รับบุญครับพารับบุญ
อ
อืื
ม
ม
แล้วแบบเป็นภาพที่ประทับใจเลยใช่ไหมครับ
ก็ประทับใจครับ คือก็กึ่งๆประทับใจก็กึ่งๆแบบงงๆกันยังไงดี
เอาจริงๆแล้วคือ
ทำไมเราต้องโดน
คือตอนตอนเด็กก็ยังรู้สึกว่าไม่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 เข้าใจเหมือนกัน
เออ
ยังไม่เข้าใจครับ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่แต่พอมาถึงตรงเนี้ย พระอาจารย์มามาถึงตรงจุดที่เป็นเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อะฮะ
แล้วก็ผ่านตรงนั้นมามาพอสมควรแล้วอยากจะให้ข้อคิดอะไรกับน้องๆว่าสิ่งสำคัญคือเนี้ย ต้องหมู่คณะต้องต้องต้องเยี่ยมอ่ะ
อา ทำไมต้องโดนทำโทษทั้งทีม
เดี่ยวก็ต้องเยี่ยมหมู่ก็ต้องยอดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อ๋อครับ
แล้วแล้ว แค่สองวิทำไมต้องโดนทำกุศลวิวัฒน์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแล้วสิ่งจาก เหตุการณ์ตรงนั้นมันมาปลื้มปิติในอุโบสถวันที่พระอาจารย์ได้บวช อยากให้สะท้อนตรงนี้ไปยังน้องๆสามเณรที่ อาจจะโดนแบบเราอยู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะยังไม่เข้าใจ
เออ
ให้กำลังใจยังไงดีครับ
ก็ พูดคำเดียวว่าต้องอดและต้องทนนะ
อ
อ๋
เพราะ
ืม
อ
ว่าทุกอย่างก็ไม่เกินความสามารถของเราครับถ้าเกิดเราตั้งใจแล้วความพยายามครับ
ค่ะ
ทุกอย่างก็ อุปสรรคก็ ไม่สามารถทำอะไรเราได้ครับ
ค่ะ
ก็
ต้องอดและทนจริงๆอา
ต้องอดทนครับ
คือทุกอย่าง
เพราะบทฝึกนี้ก็ทำให้เราเข้มแข็งครับ
อืม
เพราะว่าหมู่คณะของสามเณรก็อยู่กันเป็นทีมครับ
ค่ะ
ครับ
เวลาโดนอะไรก็ต้องโดนเป็นทีมครับจะโดนเดี่ยวก็กระไรอยู่ครับ
ค่ะ
เออ
<chuckles> เพราะฉะนั้นเราจะได้ดูแลซึ่งกันและกันเนาะใช่ไหมคะ
ครับ
ครับเพราะว่าเมื่อคือ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นนี้ก็คือ ดีอย่างหนึ่งครับอยู่กันเป็นรุ่นเป็นหมู่คณะเพราะว่าทุกคนจะหล่อหลอมเข้ากันเป็นหนึ่งเดียวครับ
ค่ะ
ครับ
เวลาเพื่อน เดือดร้อนหรืออะไรเราก็ช่วยนะครับหรือเพื่อนกำลังใจตกเนี้ยครับแล้วก็พร้อมใจกันไปปลอบว่าว่าต้องอยู่ต่อนะ
อา
อ่าเราใกล้
อืม
จะถึงฝั่งแล้วอ่า
นะคะ อา
ครับ
ต้องนึกถึงวันที่เราเข้าโบสถ์นี่ครับก็ให้กำลังใจกันครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับ แล้วตอนนี้กิจวัตรกิจกรรมสำคัญของพระอาจารย์ทำอะไรฮะรับ
หลังจากบวชมาแล้ว
หลังจากบวชแล้วเนี่ยครับ
บวชแล้ว
มีภารกิจอะไรที่ ต้องรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นยังไงบ้างครับ
หรือต้องอบรมอะไรไหมคะ?
ตอนนี้ก็เข้าอบรมอยู่ครับอบรม พระนวกันหนึ่งครับ
ครับ
อา
เป็นซึ่งก็เป็นพระใหม่เหมือนกันครับก็ต้อง อบรมหล่อหลอมร่วมกันครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อความเป็นทีมครับ
หมายถึงอบรมหล่อหลอมกับพระที่บวชจาก เอ่อ เขาเรียกว่าโครงการอื่นด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับมา
อยู่ในพรรษาเดียวกัน
เดียวกันอา
มาภาษาเดียวกันครับ
ซึ่งก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเหมือนกัน
อ๋อก็ต้องมาอยู่ <laughs>
อยู่วัดเดียวกันด้วย <laughs> คือมีจำนวนมากกันนะครับหลายหลายร้อยหลาย
มีจำนวนมากครับ
อา
พันรูป ครับ แล้วมีเป้าหมายจะ ไปอยู่ต่างประเทศเหมือนพระอาจารย์รุ่น พี่ๆไหมครับหรือว่าอยากจะปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดพระธรรมกายอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
เราต้องบอกว่าก็อยากไปเหมือนกันครับถ้าเกิดมีโอกาส
อื
<chuckles>
ม
ครับ
ต้องเท่าไหร่คะอยู่กี่ปีคะความเป็นพระถึงจะได้ไปต่างประเทศ
เอออันนี้ไม่ทราบครับได้ข่าวไว้ว่ามาว่าประมาณห้าปีครับหรือเปล่า
ก็คือผ่านเกณฑ์นวกะไปก่อน
ก็
ครับผม
หมายถึงต้องบวชเป็นพระแล้วห้าปี
ครับ
ก็ถึงจะทำพาสปอร์ตได้
ได้
ใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ
จะไปอยู่ไหนมองมองไว้หรือยังครับว่าอยากจะไปในโซนไหนหรือว่ามี ความประทับใจอยากจากรุ่นพี่ที่เขาไปบุกเบิกหรือไปสร้างวัดตรงนั้นอยากจะไปสานต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อยากไปครับอยากไปที่แบบมีป่าเยอะครับชอบป่า <chuckles> มันสงบดีครับ
เออ
แอฟริกา
อ๋อ <laughs> มีสัตว์ป่าเยอะด้วยนะ
<laughs>
<chuckles> อ๋อค่ะ
อยากจะไปแบบที่มีธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับธรรมชาติครับเพราะว่าร่มรื่นเนี่ยพอไปนั่งสมาธิอะไรก็สงบครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาตินะครับแบบไม่ต้องอะไรมากครับ เพราะว่าอยู่กลางป่ากลางเขาก็ชอบบรรยากาศดีครับ
ค่ะแล้วเป้าหมายของการบวชเรียนบาลีล่ะคะ
ก็เรียนเรื่อยๆครับ เอาให้ถึงครับ
ไม่รีบไม่ร้อนแต่เอาให้ถึง
ไม่รีบครับก็ครับเดินทีก้าวครับแต่ว่าก้าวอย่างมั่นคงครับ
เออ
นี่
<laughs>
ไวยากรณ์ตอนนี้ก็ยังคล่องปรืออยู่ใช่ไหมครับ
ก็ จำได้ครับคือไม่ถือว่าคล่องมากแต่ว่าตอนนี้ถือว่าทำความเข้าใจในระดับที่ถือว่าสามารถนำไปใช้ได้ครับ
จำได้ ครับ
อือหือ
นี่ก็อยากจะให้พระอาจารย์ได้มีโอกาสให้ กำลังใจสามเณรแล้วก็พระเพื่อนในรุ่นเดียวกันนะครับสำหรับในการที่จะสร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะ อย่างมีความสุขอย่างที่พระอาจารย์เพราะเวลาถามอะไรพระอาจารย์จะยิ้มมีความสุข
อืมยิ้มอย่างมีความสุข
อยากให้ถ่ายทอดจากใจข้างใน ว่ามีความสุขอย่างไรในการสร้าง บารมีอยู่กับหมู่คณะครับ
ก็คิดว่าบทฝึกก็ให้เป็นบุญครับเราฝึกไปแล้วก็ได้บุญครับเพื่อที่จะ อบรมตนเองนะครับเผากิเลสในตัวนะครับและเพื่อที่จะมีความสุขนะครับเราจะได้อยู่วัดได้นะครับเป้าหมายเราก็ขอให้บวชวันต่อวันครับแต่ว่า เป้าหมายหลักคืออุทิศชีวิตครับ
อือหือสาธุค่ะ
อืมสาธุ อีกจุดหนึ่งก็คือญาติโยมครับ
อืม
ชมรายการเราอยู่ทุกวันแล้วก็กำลังชมอยู่นี่กำลังนั่งยิ้มไปกับพระอาจารย์นะฮะ
ใช่ ค่ะ
อยากให้พระอาจารย์ได้ อนุโมทนากับญาติโยมทุกคนต้องเรียกว่าเป็นส่วนสำคัญในการที่จะ เป็นกัลยาณมิตรหรือว่าส่วนสำคัญที่เป็นผู้ที่สนับสนุนพระพุทธศาสนาอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเจ้าภาพเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับติดตามรับชมรายการเราอยู่พระอาจารย์อยากจะให้พรหรือว่าอยากจะให้กำลังใจญาติโยมอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์
สนับสนุน ค่ะ
ก็นะครับก็อันดับแรกนะครับก็ต้อง ขอกล่าวขอบคุณนะครับหลวงพ่อทั้งสองนะครับที่ได้เมตตานะครับ ให้สามเณรให้หลวงพี่นะครับ ได้มาถึงฝั่งนะครับได้มาบวชวิชีวิตนะครับได้มาสร้างบุญสร้างมีติดตามท่านนะครับ แล้วก็ขอ อนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกๆท่านนะครับที่เป็น แรงใจ แรงกำลังทรัพย์แรงผลักดันให้ สามเณร ทั้งหกรูปนะครับได้มาเป็นพระภิกษุ บวชอุทิศชีวิตนะครับอ่าแล้วมาสานฝันนะครับอ่าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเผยแผ่นะครับอ่าเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
สาธุ
สาธุ
โอ้โฮ นี่คือได้
โยมยายจะพูดถึงสักหน่อยไหมครับน่าจะกำลังยิ้มปริอยู่เนี่ยนะฮะ
อา
โยมพ่ออะไรเงี้ยภาคภูมิใจยังไงนะฮะวันที่พระอาจารย์อยู่ในอุโบสถแล้วก็ได้กล่าวคำเป็นพระภิกษุเนี่ยนะฮะเอาจริงโยมพ่อก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นผู้ที่ส่งพระอาจารย์มาถึงฝั่งฝันแล้วด้วยเหมือนกัน
ค่ะ เนาะ ค่ะ
ครับผม
ท่านพูดอะไรกับพระอาจารย์ด้วยไหมฮะ
ก็ตอนแรกที่ท่านมาท่านก็ยิ้มนะยิ้มทั้งวันนะยิ้มไม่หยุดแล้วบอกว่าโอ้หลวงหลวงพ่อปลื้มมากเลยนะเนี่ยลูกเณร
อืม
พาโยมมาทั้งจังหวัดอำเภอ
หมู่บ้านเลยไหม?
ทั้งหมู่บ้าน
อ๋อ
<chuckles>
<laughs> ทั้งอยุธยาหรือเปล่า
อ๋ออันนี้ติดติดติดโรคอยู่ครับ
อ๋อ
ก็เลย
อ๋อ
ตอนนี้โควิดมาได้ไม่เยอะ
มาได้ไม่เยอะครับก็พามานิดเดียวครับ
ครับ
อ่าแต่ว่าหลวงพ่อปลื้มใจมากครับอ่า
อ๋อ
ที่อ่าลูกเณรอ่าจะได้มาถึงฝั่งแล้วนะอ่าได้บวชชีวิตครับก็ยิ้มทั้งวันครับที่จริงวันนั้น โยมพ่อว่าป่วยครับ
อ๋อ
แต่ว่าพอมาถึงวัดปุ๊บโยมพ่อว่าเนี่ยโยมพ่อมาถึงวัดปุ๊บโยมพ่อแข็งแรงเลยหายป่วยเลย
แข็งแรงเลยโอ้
<chuckles>
ป่วยป่วยนี่เป็นเป็นอะไรฮะ
อา
เออไม่ทราบนะบอกว่าคันตามเนื้อตามตัวครับ
โอ
แต่ว่ามา
้
อืม
ถึงวัดปุ๊บก็อาการหายเลยครับ
อ
หายปิติ
ปิ
ืม
หายเลย
ติแล้วครับผม
อื้อฮือ พระลูกชายลงองค์เดียวด้วยอะค่ะ ก็ปลื้มกันทั้งบ้านเลยนะคะ
ปลื้มทั้งบ้านแล้ว
ค่ะ
แต่ละคนนี้เราขออนุโมทนาบุญนะครับประมาณรอวันนี้มานานครับ โอ้ไม่นานเลยครับเก้าปี
อ๋อ
กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ ก็โยมพ่อเฝ้าดูมาตลอดเลยครับว่าจะไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
อืมแต่อีกสอง
ครับ
step นะครับก็คือปริญญาธรรมหกประโยคแล้วก็ปริญญาธรรมเก้าประโยค
ครับ
ที่โยมพ่อโยมยายโยมแม่จะปลื้มปิติกับพระอาจารย์ไปด้วย
ตอนนี้ก็ทักอยู่ครับว่า โยมพ่อก็รอเข้าวังอยู่นะพัดเหลืองพัดเหลือง
<chuckles>
<laughs>
ประโยคหก
ครับผม
ก็ได้เข้าวังแล้วนะคะ อ๋
ครับผม
ครับ
อ
เอาละครับ
สาธุค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่เรื่องราวของการสร้างบารมีของสุดยอดนักสร้างบารมีนะครับต้องบอกว่าพระอาจารย์เนี่ยใช้ชีวิตจากสามเณรแค่บอกว่ามาลองดูก่อน
ค่ะ
นะครับและจากการที่มาลองดูก่อนนี้ก็ทำให้ตัวเองนั้นได้แรงบันดาลใจว่าพระบาลีนี้หัวใจก็คือการท่องไวยากรณ์นั่นก็เป็นการวางรากฐานจากคุณครูไม่ใหญ่นะครับว่าลูกจะต้องสอบบาลีได้ก็ต้องมีการท่องไวยากรณ์ให้ได้แล้วท่านก็มีกำลังใจในการมอบดวงแก้วนะได้มาด้วยกิตติศักดิ์ของลูกผู้ชาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าทุกรุ่นทุกรูปที่ได้ดวงแก้วนี้ไปแล้วก็จะมีรู้สึกว่ารักเทิดทูนและหวงแหน
ค่ะ
เพราะได้มาด้วยกิตติศักดิ์ของลูกผู้ชายจริงๆนะครับหลังจากที่ได้บวชนะเป็นเป็นพระภิกษุสามเณรแล้วเนี่ยนะเป็นพระภิกษุแล้วก็ต้องบอกว่าก็ภาคภูมิใจในการสร้างบารมีนะเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าประทับใจ
ใช่ ค่ะ
กับผู้ชมแล้วก็ญาติโยมเป็นอย่างมากนะครับรายการของเราก็ได้รับทั้งความรู้แล้วก็ความภาคภูมิใจไปกับพระอาจารย์ด้วยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพระมหาแทนอิทธิ
อืม อิทธินทชโยค่ะ
อิทิน ทชโยนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับเจริญพรครับ
<chuckles> ค่ะแล้วในวันนี้นะคะ เวลาของรายการผู้ออกแบบชีวิตก็หมดลงแล้วนะคะ ติดตามรายการของเราได้อีกครั้งในเทปต่อไปนะคะ วันนี้อาจารย์วีระสุภาดิฉันกนิกาอยู่ศรีพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วแต่ใจ ของเรา